คืนหนึ่งของเดือนกรกฎาคม ปี 2562 กรุงเทพเงียบสงบกว่าปกติเล็กน้อย เหมือนอากาศกำลังรออะไรบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ชื่อ แต่รู้สึกได้ทันทีว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ภายในพระบรมมหาราชวัง เสียงฝีเท้าทหารราชองครักษ์ก้องสะท้อนเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ทุกย่างก้าวเหมือนบอกว่า ประวัติศาสตร์กำลังถูกเขียนขึ้นอีกครั้ง แล้วในเช้าวันนั้นเอง ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศที่ทำให้ทั้งประเทศหยุดนิ่ง ผู้คนเลื่อนหน้าจอมือถือช้าๆ เหมือนกลัวว่าสิ่งที่เห็นอาจเป็นความฝัน หรือไม่ก็เป็นยุคสมัยใหม่ที่ไม่มีใครเคยจินตนาการ เพราะหลังจากห่างหายไปเกือบ100 ปี ประเทศไทยกำลังมีพระราชฐานันดรศักดิ์ พระราชสนมเอก อีกครั้ง ในประกาศนั้น มีพระนามของสตรีผู้หนึ่งปรากฏขึ้นเป็นตัวอักษรชัดเจน พระราชทานสถาปนาพลตรีหญิงสินิทร พิลาสกัลยาณี เป็นพระราชสนมเอก ชื่อที่เปลี่ยนชะตาชีวิต ชื่อที่ทำให้คนทั้งชาติหันมามอง ชื่อที่ตั้งคำถามนับไม่ถ้วน แต่ไม่มีใครกล้าฟันธงคำตอบ เพราะนี่ไม่ใช่เพียงตำแหน่ง ไม่ใช่เพียงพิธี ไม่ใช่เพียงเกียรติ แต่มันคือ สัญลักษณ์ของความไว้วางพระราชหฤทัย ของเส้นทางที่ถูกเลือก และของความผูกพันที่ซ่อนอยู่ในรอยเงาแห่งพระราชสำนัก และในวินาทีนั้นเอง ชื่อ สินิทร พิลาสกัลยาณี กลายเป็นศูนย์กลางของสายตาทั้งประเทศ และกลายเป็นบทเปิดของเรื่องราวที่ซับซ้อนที่สุดบทหนึ่งในรัชกาลปัจจุบัน นี่คือเรื่องราวของวันสถาปนาพระราชสนมเอก คศ 2019 วันที่เงียบแต่สั่นสะเทือนประวัติศาสตร์ไทย
หลายปีก่อนจะถึงวันประกาศในปี 2562 ชื่อของสินิทร พิลาสกัลยาณี แทบไม่เคยถูกเอ่ยถึงในที่สาธารณะ เธอเป็นเหมือนเงาที่เคลื่อนไหวอยู่เงียบๆในพระราชสำนัก ใกล้แต่ไม่ถูกมองเห็น สำคัญแต่ไม่ถูกพูดถึง ชีวิตของเธอก่อนวันนั้น คือภาพของความพร้อมรับใช้ในทุกบริบท ตั้งแต่วันที่ยังรับราชการในหน่วยทหาร ฝึกหนักแบบทหารจริง บินจริง ทำงานจริง ไม่ใช่ภาพสัญลักษณ์ แต่เป็นภารกิจที่ต้องแลกด้วยแรงกาย และวินัยระดับเหล็กกล้า ภายในวัง ความสามารถเหล่านั้นไม่ได้ถูกมองเป็นเพียงประวัติการทำงาน แต่มันสะท้อนสิ่งที่สำคัญกว่า ความภักดี และความสามารถในการไว้วางใจ แต่ในวังหลวง ความเงียบคือภาษาที่ดังที่สุด บทสนทนาที่แท้จริงมักไม่เคยถูกพูดออกมา ทุกความเคลื่อนไหวถูกตีความ ทุกใบหน้าถูกจับตามอง และทุกความใกล้ชิด ไม่เคยเป็นแค่ความใกล้ชิด สินิทรเติบโตขึ้นจากบุคคลธรรมดา กลายเป็นผู้ที่ต้องรู้จักพิธีการ รู้จังหวะการก้าว การนั่ง การวางสายตา รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องอยู่นิ่ง และเมื่อไหร่ต้องถอยให้เงาเข้าปกคลุมตัวเอง ภายในรั้ววัง เส้นทางของเธอมิใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เต็มไปด้วยกฎ คำสั่ง พิธี และการรับรู้ว่าทุกการกระทำอาจถูกบันทึกอยู่เสมอ ในช่วงเวลาก่อนปี 2562 มีเพียงไม่กี่คนในประเทศที่รู้ว่า เธอมีบทบาทสำคัญเพียงใด และแทบไม่มีใครคาดคิดว่า ผู้หญิงเงียบๆคนนี้จะกลายเป็นชื่อที่ทำให้ทางประเทศ หันกลับมามองพระราชสำนักอีกครั้ง ในรอบหลายทศวรรษ แล้วความเงียบนั้นก็ยิ่งทวีความหนาแน่น ก่อนถึงวินาทีที่ราชกิจจานุเบกษา จะเปลี่ยนชะตาชีวิตเธอตลอดกาล ขณะโลกภายนอกดำเนินไปตามปกติ ภายในวังกลับเกิดความเคลื่อนไหวเล็กๆ การจัดเอกสาร การเตรียมพิธี การตรวจคำราชาศัพท์ ทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบเฉย แต่แฝงความหมายสำคัญที่คนภายนอกไม่อาจเห็น ราวกับสวรรค์กำลังวาดลายเส้นประวัติศาสตร์ใหม่ ทีละเส้น อย่างเงียบงัน และในช่วงเวลานั้นเอง ชื่อของเธอคือสินิทร พิลาสกัลยาณีกำลังเดินเข้าสู่ตำแหน่งที่ไม่มีใครได้ยินมานานเกือบ100 ปี โดยที่เธอเองก็ไม่สามารถหลีกหนีโชคชะตานั้นได้อีกต่อไป
วันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2562 พระบรมมหาราชวัง เต็มไปด้วยความสงบที่ไม่เหมือนความสงบทั่วไป มันคือความสงบแบบที่รู้ว่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่ไม่อาจคาดเดาว่ามันจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปถึงระดับไหน ยามสาย เมื่อพระราชกิจจานุเบกษาถูกเผยแพร่อย่างเป็นทางการ ข้อความแรกที่ปรากฏต่อสายตาคนไทย คือถ้อยราชาศัพท์ที่ไม่มีใครได้เห็นในยุครัชกาลปัจจุบัน จุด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  ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาพลตรีหญิงสินิทร พิลาสกัลยาณี เป็นพระราชสนมเอก เพียงแค่บรรทัดเดียว โลกทั้งใบเหมือนหยุดหายใจ ผู้คนที่กำลังเลื่อนหน้าจอมือถือ หยุดนิ้วกลางอากาศ นักข่าวที่กำลังเขียนบทวิเคราะห์ ละมือจากคีย์บอร์ดชั่วขณะ แม้แต่คนที่ไม่ค่อยสนใจการเมืองหรือราชสำนัก ยังต้องเงยหน้าขึ้นมองข่าวนี้อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เพราะตำแหน่ง พระราชสนมเอก ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในประวัติศาสตร์ไทย และไม่เคยเกิดขึ้นในยุครัตนโกสินทร์ตอนปลายเลย ตลอดหลายชั่วอายุคน ขณะที่สื่อไทยรายงานด้วยภาษาที่ระมัดระวัง สื่อต่างประเทศกลับก้าวเข้ามาด้วยความสนใจทันที คำถามเริ่มพรั่งพรู ใครคือเธอ เหตุใดจึงเป็นวันนี้ ตำแหน่งนี้สะท้อนอะไรในโครงสร้างราชสำนักไทย แต่สิ่งที่คนภายนอกไม่รู้ คือทุกลมหายใจของการประกาศครั้งนี้ เต็มไปด้วยเรื่องราวหลังฉากที่ไม่มีบันทึกใดกล้าเล่า และไม่มีใครในวังจะพูดออกมาอย่างเปิดเผย ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ภาพพิธีสถาปนาถูกเผยแพร่ตามมา เป็นภาพที่ไม่ต้องมีคำอธิบาย เพราะทุกท่วงทา ทุกสายพระเนตร ล้วนสะท้อนความหมายลึกซึ้งกว่าคำพูดใดๆ สินิทร พิลาสกัลยาณี แต่งกายในชุดราชประแตนแบบหญิง ก้าวเดินอย่างสงบ สง่างาม มั่นคง เหมือนผู้ที่รู้ว่าตำแหน่งนี้ไม่ใช่เพียงเกียรติ แต่เป็นภาระศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องแบกรับด้วยทั้งหัวใจและความภักดี
การมอบตำแหน่งครั้งนี้ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ แต่มันคือสัญญาณที่สะเทือนลึกถึงแกนประวัติศาสตร์ราชวงศ์ไทย และภายในไม่กี่นาที ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล จากพลตรีหญิงที่เดินในเงา เธอกลายเป็นสตรีที่ชื่อปรากฏในเอกสารสำคัญที่สุดของแผ่นดิน ภายใต้พระบรมราชโองการโดยตรง
แม้การประกาศสถาปนา จะสร้างความตื่นตะลึงไปทั่วประเทศ แต่ความสำคัญที่แท้จริง กลับซ่อนอยู่ลึกกว่าการเป็นข่าวใหญ่ มันเกี่ยวข้องกับคำเพียงไม่กี่คำในเอกสารราชการ แต่เป็นคำที่แบกประวัติศาสตร์ยาวนานนับร้อยปี พระราชสนมเอก ตำแหน่งนี้ไม่ได้หมายถึงเพียงสตรีผู้ใกล้ชิด แต่มันคือสถาบันเล็กๆในระบบราชสำนักไทย เป็นตำแหน่งที่เคยมีอยู่ในยุคก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง และหายไปพร้อมการเปลี่ยนแปลงของสังคมและยุคสมัย ดังนั้น การกลับมาของตำแหน่งนี้ในปี 2562 จึงไม่ใช่เพียงการแต่งตั้งบุคคล แต่มันคือการชุบชีวิตบทบาททางประวัติศาสตร์ ที่ทั้งสังคมไทยไม่ได้เห็นมานานเกือบศตวรรษ ภายใต้ระบบราชสำนักดั้งเดิม พระราชสนมเอก คือผู้รับใช้ใกล้ชิด ผู้ต้องมีทั้งความจงรักภักดี ความสำรวม ความเข้าใจในราชประเพณี และเหนืออื่นใด ความสามารถในการรักษาดุลยภาพของความใกล้ชิด และความกลมกลืน โดยไม่ทำให้เกิดเงาที่เกินจำเป็นในวังหลวง เมื่อชื่อสินิทร พิลาสกัลยาณี ปรากฏในราชกิจจานุเบกษา เธอไม่ได้เพียงสตรีผู้ได้รับตำแหน่ง แต่เธอกำลังเข้าร่วมบทบาททางประวัติศาสตร์ ที่สตรีอีกหลายสิบรุ่นก่อนหน้านั้น เคยรับไว้ ตั้งแต่สมัยอยุธยา จนถึงต้นรัตนโกสินทร์ ตำแหน่งนี้จึงไม่ใช่เรื่องของความรัก ในความหมายแบบปุถุชน แต่คือรูปแบบของความไว้วางพระราชหฤทัย ความใกล้ชิดเชิงพิธี และความยอมรับในระบบลำดับชั้นภายในพระราชสำนัก
เธอจึงต้องเป็นมากกว่าแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของราชสำนัก ในระดับที่ทุกย่างก้าว ทุกคำพูด ทุกท่วงท่า ต้องผ่านเกณฑ์ความงดงามและความถูกต้อง ในสายตาหลายคู่ ทั้งในวังและนอกวัง ในวินาทีที่ประกาศนั้นเผยแพร่ เธอไม่ได้เพียงได้รับเกียรติ แต่ได้รับภาระที่สืบเนื่องจากประวัติศาสตร์ ภาระที่ผู้หญิงในยุคนี้ แทบไม่มีใครเคยสัมผัส มันคือคำประกาศที่เปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนความคาดหวัง และเปลี่ยนวิธีที่สังคมทั้งประเทศ จะมองเธอตลอดไป ทันทีที่ประกาศสถาปนาถูกเผยแพร่ออกสู่สาธารณะ ประเทศไทยเหมือนถูกแบ่งออกเป็นสองชั้นของอารมณ์ ชั้นแรกคือความเงียบ ชั้นที่สองคือเสียงกระซิบที่ดังจนแทบกลายเป็นเสียงสนั่น ในสื่อกระแสหลักของไทย ทุกบรรทัดถูกเลือกอย่างระมัดระวัง สำนักงานข่าวรายงานด้วยภาษานิ่ง สุภาพ หนักแน่น ไม่มีการใช้ถ้อยคำเกินจำเป็น เพราะทุกคนรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่ข่าวแบบที่เจอได้ทุกปี ไม่ใช่ข่าวที่สามารถตีความเสรี และไม่ใช่ข่าวที่จะรายงานด้วยโทนเบาสบาย ในโซเชียลมีเดีย ภาพต่างออกไปทันที ผู้คนแชร์ประกาศราชกิจจานุเบกษาพร้อมคำว่า ไม่เคยเห็นมาก่อน ประวัติศาสตร์ชัดๆ นี่เกิดขึ้นจริงหรอ และอีกจำนวนมากที่เลือกจะนิ่ง เพราะไม่รู้จะพูดอะไร หรือเพียงแค่ไม่แน่ใจว่าควรพูดอะไร ต่างประเทศเองก็ไม่ต่าง สำนักงานข่าวระดับโลกเริ่มตั้งคำถาม แต่ล้วนรักษาระยะห่าง ทุกวิเคราะห์ถูกเขียนด้วยความระมัดระวัง เพราะนี่คือเรื่องที่ผูกกับวัฒนธรรม ประเพณี และความละเอียดอ่อนของราชสำนักไทย ซึ่งไม่ใช่พื้นที่ที่ใครจะก้าวเข้าไปได้ง่ายๆ แต่ในอีกมุมหนึ่ง สังคมไทยก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองเธอ ภาพพิธีสถาปนาที่ถูกเผยแพร่ทำให้หลายคนรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ได้อธิบายด้วยคำพูด แต่สัมผัสจากสายตา ท่วงท่า และความเคารพที่ฉายอยู่ในทุกเฟรมของภาพ เธอไม่ได้ยิ้มกว้าง ไม่ได้แสดงอารมณ์มากเกินจำเป็น ท่วงท่าของเธอเงียบ สงบ และมั่นคง เหมือนสตรีผู้รู้ดีว่ากำลังก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่ใหญ่กว่าตัวเองอย่างมหาศาล และสิ่งที่สังคมสังเกตชัดที่สุดก็คือ นี่ไม่ใช่การปรากฏตัว แต่มันคือการยืนยันตัวตนของสตรีผู้หนึ่ง ในบริบทประวัติศาสตร์ที่ใหญ่กว่าทุกคนที่กำลังมองอยู่
เสียงวิพากษ์เสียงชม เสียงเงียบ ล้อมรวมเป็นชั้นหมอกบางๆปกคลุมประเทศไทยในวันนั้น วันที่สังคมทั้งชาติต้องหันมามองเธอพร้อมกัน ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม หากย้อนกลับไปมองเส้นทางของสินิทร พิลาสกัลยาณี สิ่งแรกที่ปรากฏเด่นชัดกว่าความงาม หรือความนุ่มนวลแบบสตรี กลับเป็นความเด็ดเดี่ยวที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่เคยได้ผ่านมาก่อนในชีวิต เธอเริ่มต้นจากอาชีพที่ต้องใช้วินัยสั่งร่างกาย และใช้ความอดทนสั่งหัวใจ การเป็นทหารหญิงไม่ใช่งานที่แต่งตัวสวยแล้วถ่ายรูป แต่เป็นงานที่ต้องออกวิ่งตอนฟ้ายังไม่สว่าง ฝึกใช้อาวุธ เดินทาง ลงพื้นที่จริง เหนื่อยจริง เจ็บจริง ภาพของเธอในสนามฝึก เหงื่อที่หยดลงบนพื้นดิน เสียงลมหายใจหนักๆขณะปีนเชือก คือสิ่งที่ยืนยันว่าเธอเลือกเส้นทางนี้ด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่ด้วยโชคช่วย ต่อมาเธอได้รับการฝึกบิน และกลายเป็นหนึ่งในสตรีที่มีความสามารถรอบด้านที่สุดในระบบราชการไทย ขับเฮลิคอปเตอร์ ฝึกการแพทย์ทหาร ผ่านระบบการทำงานที่ต้องมีสติ ความเยือกเย็น และความรับผิดชอบสูงเกินมาตรฐานทั่วไป ใครหลายคนอาจมองว่าเธอคือผู้ถูกเลือก แต่ในความเป็นจริงแล้วเธอคือผู้พิสูจน์ตัวเองในทุกขั้น ทุกตำแหน่ง ด้วยผลงานที่จับต้องได้มากกว่าคำร่ำลือ ภายในวังหลวง บุคลิกที่เงียบ สุภาพ และเคร่งครัดของเธอทำให้เธอได้รับการยอมรับในระดับหนึ่ง ก่อนจะก้าวสู่สถานะสูงสุดในปี 2569 ไม่ใช่เพราะการประชาสัมพันธ์ แต่เพราะความสามารถจริงและความตั้งใจจริงที่คนใกล้ชิดมองเห็น ในเส้นทางราชการ เธอไม่เคยเป็นคนพูดเยอะ เธอเป็นคนทำเยอะ และนั่นคือเหตุผลที่ตำแหน่งของเธอไม่เคยถูกมองเป็นการประดับบารมี แต่เป็นบทบาทที่เธอสามารถทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ในสายตาหลายฝ่าย จุดนี้เองที่สังคมเริ่มเข้าใจว่า วันสถาปนาที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงพิธีการสวยงาม แต่เป็นการยืนยันคุณค่าในตัวเธอที่ถูกสั่งสมมาตลอดหลายปีในเครื่องแบบและภารกิจที่หนักหน่วง และเส้นทางข้างหน้าก็เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
เพียง3 เดือนหลังวันสถาปนาที่ทั้งประเทศพูดถึง ความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเงียบแบบวันประกาศตำแหน่ง มันเป็นความเงียบที่หนักและอึดอัด เหมือนอากาศในพระบรมมหาราชวัง ยกน้ำหนักขึ้นอย่างไม่มีสัญญาณเตือน วันที่ 21 ตุลาคม 2562 ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศฉบับใหม่ ความยาวไม่มาก ถ้อยคำไม่หวือหวา แต่ผลกระทบ ลึก และก้องกังวานไปทั่วประเทศในทันที ชื่อของสินิทร พิลาสกัลยาณี ถูกระบุในประกาศอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่การเพิ่มเกียรติ หากเป็นการถอดถอนทุกตำแหน่ง ทุกยศ
ปี 2563 ประเทศไทยกำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง แต่ภายในพระราชสำนัก กลับมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเงียบๆ เงียบพอๆกับวันที่ทุกอย่างถูกถอดถอน แต่ครั้งนี้ ความเงียบมีน้ำเสียงอีกแบบหนึ่ง วันที่ 28 สิงหาคม 2563 ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศฉบับใหม่ และชื่อที่คนไทยคิดว่าคงไม่กลับมาแล้ว ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง นั่นคือ พระราชทานคืนฐานันดรศักดิ์และยศทหารให้แก่ พลตรีหญิงสินิทร พิลาสกัลยาณี เพียงบรรทัดเดียว แต่บรรทัดนี้ทำให้หลายคนต้องอ่านซ้ำ เหมือนตาไม่เชื่อสิ่งที่เห็น เหมือนประวัติศาสตร์กำลังย้อนกลับในแบบที่ไม่มีใครเดาได้ การกลับมาครั้งนี้ไม่มีพิธีใหญ่ ไม่มีภาพเต็มจอ ไม่มีสื่อไลฟ์สด ไม่มีถ้อยแถลงยาวๆ มีเพียงคำประกาศสั้นๆ แต่หนักแน่นเหมือนก้อนหินที่ตกลงในบ่อน้ำลึก น้ำเงียบ แต่แรงสะท้อนรอบบ่อชัดเจน สิ่งที่ทำให้ผู้คนตะลึง ไม่ใช่เพียงการคืนตำแหน่ง แต่คือความเงียบตลอด10 เดือนก่อนหน้านั้น ที่เธอไม่เคยออกมาแสดงท่าที ไม่เคยมีภาพหลุด ไม่เคยมีเสียงเล่าเรื่อง ไม่มีแม้แต่เงาของความพยายามจะอธิบายตัวเอง มันทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในความเงียบนั้น เธอทำอะไร เธอคิดอะไร และเธอซื่อสัตย์ต่ออะไร คำตอบไม่มี แต่ผลลัพธ์คือสิ่งที่เห็นได้จากประกาศฉบับนั้น การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่การเริ่มใหม่ แต่เป็นการยืนยันว่า สิ่งที่สังคมเคยมองว่าเป็นจุดจบ เป็นเพียงช่วงพักของชะตา ที่ถูกขีดเขียนไว้ให้เดินต่อในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด บางคนมองว่านี่คือสัญลักษณ์ของการโอกาสครั้งที่สอง บางคนมองว่าเป็นบทพิสูจน์ของความภักดีที่ไม่เปลี่ยน แต่ไม่ว่าสังคมจะตีความอย่างไร สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ เธอกลับมาด้วยฐานันดรเดิม ยศเดิม สถานะเดิม และด้วยพระบรมราชวินิจฉัยโดยตรง นั่นคือการยืนยันที่ชัดที่สุดว่า ในราชสำนักไทย ความเงียบ บางครั้งดังกว่าคำอธิบายเป็นพันคำ และการกลับมาครั้งนี้ คือบทหนึ่งที่บอกโลกว่า ผู้หญิงคนนี้ยังไม่ถึงตอนจบของเธอเลยแม้แต่น้อย
เมื่อมองย้อนกลับไปยังเส้นทางทั้งหมดของสินิทร พิลาสกัลยาณี ตั้งแต่ความเงียบก่อนวันสถาปนา การขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของชีวิต การหายไปอย่างกระทันหัน จนถึงการกลับมาโดยพระราชโองการ หลายคนเริ่มตระหนักว่า ชีวิตของเธอไม่ได้ถูกบันทึกในฐานะบุคคลเท่านั้น แต่ถูกบันทึกในฐานะสัญลักษณ์ในประวัติศาสตร์ยุคปัจจุบัน สัญลักษณ์ของอะไรมิใช่ความรักแบบนิยาย ไม่ใช่ดราม่าแบบที่คนทั่วไปเข้าใจ แต่เป็นสัญลักษณ์ของระบบที่ซับซ้อนที่สุด ระบบที่มีทั้งพิธี เกียรติ ลำดับชั้น ความจงรักภักดี และบทบาทที่ต้องรักษาความสมดุลอย่างไร้ที่ติ เส้นทางของเธอทำให้สังคมเห็นความจริงข้อหนึ่งที่มักถูกมองข้าม ว่าการอยู่ในวังหลวงไม่ใช่เรื่องของความหรูหราสวยงาม หรือการดำรงตำแหน่งสูงส่ง แต่คือการรับภาระที่ใหญ่กว่าชีวิตส่วนตัวของใครบางคน การที่เธอกลับมาด้วยประกาศเพียงไม่กี่บรรทัดทำให้โลกเห็นว่า ในราชสำนัก สิ่งที่โลกภายนอกไม่เห็น อาจเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเสมอ และในมิติของประวัติศาสตร์ เรื่องราวของเธอจะถูกจดจำไม่ใช่เพราะความหวือหวา แต่เพราะมันสะท้อนทั้งอำนาจ โครงสร้าง และความเปลี่ยนแปลงในยุครัชกาลที่ผู้คนกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดที่สุดยุคหนึ่ง วันสถาปนา วันถอดถอน วันคืนตำแหน่ง ทั้งหมดเชื่อมโยงกันเป็นเส้นเดียว ที่เปลี่ยนสตรีคนหนึ่งให้กลายเป็นบทเรียนว่า ความเงียบ บางครั้งมีพลังมากกว่าการพยายามอธิบายใดๆ และนี่เองคือสิ่งที่ทำให้เธอไม่ได้เพียงเป็นผู้ที่ได้รับตำแหน่งในปี 2569 แต่เป็นสตรีที่ประวัติศาสตร์ยุคปัจจุบันจะไม่มีวันลืม เมื่อเรามองย้อนกลับไปยังเส้นทางทั้งหมดของสินิทร พิลาสกัลยาณี สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดคือ นี่ไม่ใช่เรื่องราวของความรัก ความสูญเสีย หรือชัยชนะเพียงอย่างเดียว แต่มันคือภาพสะท้อนของระบบ ที่ทุกลมหายใจต้องเดินเคียงคู่กับประวัติศาสตร์ และพระราชประเพณีอันละเอียดอ่อน จากวันที่เงียบงันก่อนประกาศสถาปนา สู่วันที่ชีวิตพลิกผันในพริบตา จนถึงวันที่เธอกลับมาด้วยความสงบนิ่ง เธอได้พิสูจน์ว่า ในบางเส้นทางของราชสำนัก ผู้ที่เงียบที่สุด คือผู้ที่ยืนหยัดได้นานที่สุด และเรื่องราวของเธอจะยังคงอยู่ในความทรงจำของยุคนี้ ในฐานะผู้หญิงที่เดินผ่านบททดสอบ ซึ่งโลกภายนอกอาจไม่มีวันเข้าใจจนหมด หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราววันนี้เปิดมุมมองไหนเกี่ยวกับราชสำนักไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า ช่วงไหนของชีวิตเธอ คุณรู้สึกกินใจที่สุด เสียงของคุณคือแรงผลักดันให้ช่องนี้เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ ให้ลึกและงดงามยิ่งขึ้นในตอนต่อไป